สวัสดีครับ พบกับช่องทัพภูชาแนล <laughs> นะครับ วันนี้ก็จะมาให้พี่นุนานะครับ ฝึกนะครับ ฝึกชงกาแฟนะครับ ฝึกชงชาเขียวนะฮะ FC นะครับผม
ชาเขียวหมดแล้ว ชาเขียวไม่ครบ
เหลือแต่อะไรฮะ
ชาไทย
เหลือแต่ชาไทยนะครับ
ชาเขียวขาดชา
ชาเขียวขาดนะ แล้วผมก็จะ เอ้า ชาเขียวไม่มี เรามาฝึกทำชาไทย
ชาเขียวมีส่วนผสมขาด
อ๋อ นะฮะ โอเคนะฮะ FC ก็ตามนั้น เราก็จะมาฝึกทำชาไทยเนาะนะครับ เผื่ออะไรรู้ไหมนะครับ เผื่อจะได้เป็นเนาะ แล้วก็ชงให้ ทำให้พี่น้อยกิน แขกอื่นๆมากินอะไรแบบนี้นะฮะ FC ประเดิมด้วยฝีมือนะฮะ FC มันอาจจะเป็นอาชีพในอนาคตต่อไปเนาะนะ FC หลังจากที่เรา YouTube ยอดตกอะไรแบบนี้ ทำเสริมได้มาได้เนาะนะฮะ FC โอเค เราเริ่มกันเนาะนะฮะ FC การเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรียนรู้อะไรก็ตามนะฮะ FC สามารถเรียนรู้ได้หมดนะครับ FC ผมก็ดูรถเนาะ รถวิ่งไปวิ่งมานะครับ ก็นะฮะ ก็เป็นบรรยากาศในช่วงยามเย็นนะครับ FC ก็ให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับเนาะ ก็ก่อนที่เราจะไปทำชาไทยนะครับ ฝึกทำชาไทย แล้วก็ อ่ะ ก็ต่อเนื่องกันเนาะ FC PT สกิน PT Coffee PT โกโก้ สีประทองพาน พิต้าคูแคน เสื้อปักองค์ปู่ปาริจิตนคราชนะฮะ แล้วก็ เอาแล้วเปรี้ยวนะฮะ นะครับ นะครับ สั่งสินค้าในนามช่องทัพภูชาแนลนะ ก็เป็นกำลังใจให้ลุงป้าเนาะวันนี้นะฮะ ก็ฝากใจนะครับ ส่งไปให้กำลังใจลุงป้านะฮะ FC นะครับผม อ่ะ เริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ FC เดี๋ยวก่อนพี่หนูนาจะไม่อยู่นะฮะ จะไม่ว่างนะครับ FC นะครับผม บีบแตรแล้วนะฮะ นะครับ โอเคฮะ ไปดูกันเลยนะฮะว่าผมจะทำได้ไหมนะฮะ ตอนแรกนะครับก็ต้อง ดูน้ำร้อนนะครับนะฮะ
ต้มน้ำร้อนเลย
ต้มน้ำร้อนก่อนนะครับ เราเช็คดูน้ำดูอะไรก่อนนะครับ น้ำเต็มนะครับเราก็จะต้มเสียบเลย นะครับขั้นตอนแรก แล้วก็เสียบ กาน้ำร้อนนะครับ เรียนรู้เนาะ
เอาเปรี้ยวเข้าบ้านก่อนไปเข้าบ้าน เข้าบ้านเปรี้ยวเข้าบ้าน
ไฟขึ้นแล้วนะครับ
เอานี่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 
ขั้นตอนที่2นะครับ FC รอให้น้ำร้อนมันเดือดก่อนนะครับ FC แล้วค่อยเรียนรู้ขั้นตอนที่2นะครับว่าต้องทำอย่างไรต่อนะฮะ
อืม
เตรียมอุปกรณ์นะครับ มีอะไรบ้างนะ
เอาตรงนี้เป็นนี่เลยเนาะ
แล้วก็พี่นุนาจะมาแนะนำสอนให้ผมนะฮะ ชงเป็นนะครับชาไทย
มันจะมีสองชาสองชา
ครับ
มีชา มีชาผง
อันนี้ชาผงนะครับชาผงนี่เป็น
ชาเม็ดเป็นใบใบอ่ะ
ใบๆนะฮะอ๋อนะครับ
ใบชาผงไง แล้วก็มี
ชาอันนี้ชาผงแบบญี่ปุ่นนะใช่ไหม
ชาผงแบบไทยมันตามมือไทย
แบบไทยนะอ๋ออันนี้แบบไทย
นี่ชาญี่ปุ่น
อ๋ออันนั้นนะมีสองอย่างไทยกับญี่ปุ่นนะครับผม
เออนี่ชาญี่ปุ่นเออนี่ชาญี่ปุ่นแต่พี่ใส่ขวดอันนี้ไว้
เราก็จะมาเรียนรู้กัน
ใช้สองชานี่ผสมกัน
นะครับผม
ชานี้ใส่น้ำร้อนก่อนแช่ก่อน เปิดไฟ
ผมก็ต้องทำให้เป็นทุกอย่างนะฮะ FC เพราะว่าเราเป็นอย่างเงี้ยเกิดมีแฟนเนี่ยก็จะได้ชงให้แฟนกินได้นะครับ
มีน้ำตาล
มีน้ำตาล
มีนม
มีนมนะครับ
แต่เราไม่มีนมเนาะ มีน้ำตาลมีนมมีน้ำร้อน มีนมข้นหวาน
น้ำข้นหวานมีไหม
มี
มีนะฮะ มีนมมีไหม
นมไม่มีผสมมีแต่นมผงผสมเอา
เอาน้ำผงเนาะผสมเอานะฮะ
อืม
คงจะได้อยู่นะครับแก้ขัดได้นะครับ นะครับอ่ะ ก็จะดูนะครับพี่นุนาเตรียมแล้วนะครับเตรียมเนี่ยอุปกรณ์แก้วอะไรต่างๆนะฮะ นะครับ FC ท่านใดก็อยากจะ ลองชิมนะฮะหรือว่าสั่งให้ใครชิมก็กินก็ได้นะครับ
ข้นหวาน
เพราะว่าช่วงนี้ก็หน้าฝนอยู่แต่ว่ามันก็ร้อนอบอ้าวนะฮะ
มีน้ำตาล อันนี้นม
ใช่ครับผม
น่าจะนมนะ นม นมหรือเปล่าวะ
ใช่นะครับพี่นุนาก็จะเตรียมของไว้เนาะ ใส่สูตรกี่สูตรนะครับสูตรของพี่นุนา
ใส่เท่านี้แหละ
ใส่เท่านี้นะฮะ
จ้ะขอน้ำร้อนร้อนอย่างเดียว
ใส่แก้วนี่น้ำตาล2อย่างเงี้ยเหมือนกาแฟไหม
แก้วนี้ประมาณ20 ออนซ์
นะครับเหมือนกาแฟไหม
เมื่อคล้ายๆคล้ายๆ
ทำเหมือนกาแฟใช่ไหม คล้ายๆนะฮะ
แต่มันจะเพิ่มนมเข้ามา
เพราะว่าดีเดย์ไม่อยู่แล้วไงสั่งที่ไหนไม่ได้นะครับเราก็ต้องทำกินเองนะฮะ
เราต้องทำกินเอง ดีเดย์ไม่อยู่ต้องทำกินเอง
ฝึกทำกินเองนะครับ นะครับ
ต่อไป รอน้ำร้อนเดือดนะ
รอน้ำร้อนเดือดนะครับ มีน้ำตา อันนี้คืออะไร คอฟฟี่เมทเหรอ ขาวๆ
ไม่ได้ใส่คอฟฟี่เมท
อันนี้นะสำหรับกาแฟนะครับ
น้ำตาล
อันนี้คือน้ำตาลนะครับผม
เพราะว่ามันไม่มีคอฟฟี่เมท
อันนี้คืออะไรอ่ะ
นมผง
นมผงเหรอ อ๋อ นะครับ ไม่ใช่คอฟฟี่เมทนะ FC
นมผง
นะครับ นี่น้ำตาลอีกขวดหนึ่งนะ ก็
สดมาไม่ได้ไง
อันนี้กาแฟเนาะนะครับ สำหรับคนที่กินกาแฟได้นะครับ แล้วก็เฮลซ์บลูบอยนะครับ น้ำแดงอะไรผสมพวกโซดาพวกอะไรนะฮะ นี่แหละนะครับ นมข้นเนาะ นมข้นเราก็มีแล้วนะครับ พี่หนูนาก็มีแล้วเนาะ นะครับ ก็รอตอนต่อไปนะครับ FC ว่าผมจะทำออกมาหน้าตาแบบไหนนะครับ จะทานได้ไหมนะครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกเนาะที่ฝึกทำนะครับ คงจะง่ายๆนะมั้ง คงจะไม่ยากหรอกนะครับ ในการปรุงอะไรแบบนี้นะครับนะ พี่หนูนาก็ไม่หวงสูตรใช่ไหม
ไม่หวง
ไม่หวงสูตรเนาะนะครับ เพื่อที่จะเป็นนะครับ แล้วก็ทำกินเองได้นะครับเนาะ ก็ใช่ไหมนะครับ ไม่หวงสูตรนะครับ ทำกินเองได้ แล้วก็อยากขาย ถ้าอยากขายแบบนี้นะฮะ FC ถ้าเกิดวันหนึ่งถ้าผมอยากขายขึ้นมาอย่างเงี้ย ผมก็สามารถทำเป็นเนาะ แต่ว่าผมก็จะทำได้แค่เมนูอะไรนะ ชาเดียว ชาไทยนะครับ เป็นเมนูเดียวนะฮะ เป็นเมนูเดียวเนาะนะครับนะ ก็ลองดูกันว่าจะผ่านไหม จะดื่มได้ไหมนะ FC นะครับ ก็ติดตามด้วยเนาะนะ เพราะว่าคิดอยากจะทำเราก็ต้องลงมือทำนะฮะ นะครับ ถ้าคิดเฉยๆแล้วไม่ทำนะฮะ จะเกิดประโยชน์อะไรนะครับ ก็เหมือนนะครับ FC ฝันเนี่ย ถ้าไม่ลงมือทำ ฝันจะเป็นจริงไหมนะครับ FC ก็นะฮะ ประมาณนี้ รอน้ำต้มนะครับ น้ำร้อนเดือดก่อนเนาะนะ FC รอแป๊บหนึ่งนะครับ FC เนาะ อดใจสักครู่หนึ่งนะครับผม ได้แล้วนะฮะ FC ก็น้ำร้อนแล้วนะครับ น้ำร้อนแล้วนะฮะ นี่นะครับ เราก็ใส่น้ำร้อน พี่หนูนาเติมน้ำร้อนแล้วเหรอ
ถุงชาแดง
นี่เราก็คนอย่างนี้ มือผมนะเนี่ย
จ้ะ เดี๋ยวจะทำให้ดูหนึ่ง
นะ
หนึ่งชุดนะ
หนึ่งชุดเหรอ ได้นะ
เป็นแบบนี้นะ
อ่าฮะ
ชาไทย
ชาไทยนะ ก็ต้องเป็นแบบนี้นะ <laughs> บอกตัวเองนะเนี่ยครับผม
บอกตัวเอง อันดับแรกเราลวก
เราลวกก่อนใช่ไหม
ลวกอันนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวหันกล้องไปก่อน อันนี้ของพี่
ของพี่นะ
เอาไว้ใส่ เอาไว้ใส่นี่ไหม
เออ ใช่นะ
เอาไว้ใส่
ใส่ไหน
เอาไว้ใส่อันนี้ ต้นไม้
อ๋อ ใส่ต้นไม้นะฮะ
วางไว้ ฝากไว้ก่อนนะ
โอเคนะครับ
ของทัพภู
อ่ะ
เริ่มที่เอาชานี้ก่อน ชานี้ใส่
อันนี้ชาไทย
2 ช้อนโต๊ะ
เปิดแฟลช มันจะมืดละนะฮะ
นี่
2 ช้อนโต๊ะ
สอง เป็นชาแดงตรามือนะ
ชาแดงตรามือ
2 ช้อนโต๊ะ น้ำ 100 ml
น้ำ 100 ml
100 ml
มาดูกันว่าพี่หนูนากับผมทำกันต่างกันขนาดไหนนะฮะ FC อันดับแรกเป็นของพี่หนูนาก่อนนะครับ น้ำร้อน 100 ml ก็คนไปเรื่อยๆ นะ นะครับ รู้ได้ยังไงว่าจะเอาประมาณไหนถึงจะได้
ก็หนึ่งแก้ว
หนึ่งแก้วนะฮะ อ๋อ ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ
เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะ
อ่าฮะ
ชักแล้วประมาณสี่ห้าครั้ง
ชาชักสี่ห้าครั้งใช่ไหม นี่นะครับ
ชักชา
อันนี้พี่หนูนาไม่หวงสูตรนะครับผม ใส่ไปนะฮะ ชักชาชักชักชักชาชักนะครับ <laughs> โอ้ สีสวยนะ
ประมาณนี้นะ
ครับผม
ต่อไปก็ผสม
สาวขี่รถมาก็สวยนะ ผมมองดูนิดนึง
ทำส่วนผสม
ส่วนผสม
ส่วนผสมก็จะมีนม
นมนะครับ
นม
อันนี้ทำเสร็จแล้วเหรอ
เราไม่มีนมจืด
อ๋อ
เราจะผสมนมจืดเอาประมาณ
อันนี้น้ำร้อน ผสมนม
ประมาณนมจืดนะ อันนี้นะ
นมจืดเนาะ
จะผสมนมจืด
ครับผม เอาสองแก้วเหรอ
แก้วเดียวนี้
คือ เดี๋ยว
เราไม่มีนม
คืออันนี้คือเอาน้ำร้อนมาแทนนม
นี่เราจะทำนม
อ๋อ เราไม่มีนม คือเอาน้ำร้อนมาแทนนมเนาะ แล้วก็จะเอานมข้นนะครับ นมผงเนาะ
ทำนม
มาใส่นะครับ
เราไม่ได้ซื้อนมนั่นมา เราไปซื้อนมกล่องมาแล้วก็ทำเอา
คน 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 คน
อันนี้นมนะ
นม
อันนี้นม เป็นนมจืดนะ
อ่าฮะ
แล้วก็ใส่อันนี้ 30 ml
อันนี้นมข้น
เอาหวานไหม
หวานนิดนึง นี่นะครับ ก็ถามลูกค้าว่าเอาหวานไหม หรือว่าแบบนี้นะฮะ FC คนกินน้อย คือคนกินหวานน้อย หรือไม่หวานนะฮะ
นมข้นหวานกับนม อ๋อ นมผง นมผงนะ นม
อ่าฮะ
นมข้นหวานกับนม
ก็คน คนนะครับ
คน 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 คนให้เข้ากัน น้ำตาล น้ำตาลไม่ใส่
น้ำตาล ถ้าใส่นมไปแล้วน้ำตาลไม่ใส่เนี่ย
ไม่ได้ใส่น้ำตาล สูตรนี้ไม่ได้ใส่น้ำตาล ไม่ได้ใส่
อันนี้ก็คือ
อันนี้ผง
ผง
ผงชาแดง
ผงชาแดงนะ
มันจะมีชาตรามือกับชามังกรอ่ะ
ครับ
ใส่ 2 ช้อน หมดพอดี
ใส่ 2 ช้อนชา ชาโต๊ะนะครับ นี่นะครับ ก็คน คน คน คนเข้ากัน
คนเข้ากัน
แล้วก็ชาที่เตรียมไว้
ชาที่เตรียมไว้
เราก็จะเอามาใส่ที่มากรองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องมีตัวกรองเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีเศษชาเศษอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เทใส่ผสม ก็จะเป็นเสร็จสมบูรณ์ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็คนให้เข้ากัน อ่ะ พอเข้าใจแล้วนะฮะ FC นะครับ ไม่ยากนะฮะ
นี่เราก็จะได้แบบนี้
ได้แบบนี้นะครับ
นี่ ชาแดง
โอเค
ชาเหลือง ชาแดง ชาไทย
โอเค ให้ผมลองไหมหรือว่า
ของหมดแล้ว
เอาของหมดพอดี
ชานี้หมดพอดี
โอ้ นะฮะ FC นะครับ
ชามังกรหมดพอดี
คงจะเป็นวันใหม่นะฮะ ผมก็อยากจะลองทำอยู่นะครับ ว่าลองทำแล้วมัน เราทำได้ เราก็จะสามารถสร้างรายได้ของเราเองนะฮะ
ชาไทยค่ะ
นะครับ
ชาส้ม
นะครับผม
เวลาไปสั่งแม่ค้าก็บอก ชาไทย
ชาไทย
สีส้มนี่นะ
ชาไทย สีส้มนี่นะ โอเคนะครับ
บอกตัวเองใช่ไหม
ครับผม นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะนะครับ สูตรชาไทย
แล้วไปใส่น้ำแข็งไหม
นะครับ ส้มใส่นะฮะ
ใส่น้ำแข็ง
คือว่าทีแรกนะครับ ก็จะให้พี่หนูนาทำให้ก่อนเนาะ ทำเพื่อที่จะได้เรียนนะครับนะ ฝึกการทำชาไทยนะฮะ FC แต่ว่า
ของหมด
ข่าวร้ายนะครับ ของหมดนะครับผม ก็เลยว่า
ชาตรามือหมดพอดี
เดี๋ยววันหลังเนาะ เดี๋ยวไปซื้อไอ้ตัวนี้มานะครับ แล้วก็
อันนั้นมันเป็นถุงอยู่ แต่ว่าเราใส่นี่เฉย
ๆ เหรอ นะครับ แล้วก็มาทำใหม่นะฮะ FC ฝึกทำเนาะ
เป็นชามังกร
จะได้ทำเป็นนะฮะ FC โอเคนะครับ เสียดายเนาะ วันนี้เราไม่ได้ทำนะครับ ผมไม่ได้ฝึกนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ โอเคนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับผม
ต้องดื่มนะ
ต้องดื่มนะครับ
หนึ่งแก้วพอดี สุดหนึ่งแก้วพอดี นี่
นะครับ
แล้วก็ใส่นมอันนี้เข้าไป
แล้วก็อันนี้ครับ
นี่มันจะได้หนึ่งแก้วพอดีใช่ไหม แล้วก็ใส่นมอันนี้เข้าไป
บรรจุขายทันที ตาม คือแบบว่าลูกค้าสั่ง ปกติลูกค้าจะสั่งแล้วก็จะมีฝาครอบใช่ไหมนะครับ ที่เห็น แล้วก็มีหลอดดูดนะฮะ แล้วก็ทีแรกก็เพิ่มนมนี่ไปก่อนนะฮะ ตบท้ายแล้วก็เสร็จสิ้นนะฮะ นะครับผม
เดี๋ยวเราจะเพิ่มนม
ผมคิดว่าผมทำได้อยู่นะ ง่ายๆ นะครับ
เราไม่ได้ ดีเดย์ไม่อยู่ เราก็ทำกินเอง
ใช่นะครับ เดี๋ยววันหลังเนาะ วันนี้ของหมดนะครับ ก็เลยต้องไว้เป็นวันพรุ่งนี้ดีกว่า วันมะรืนนะฮะ
ตบท้ายด้วย
นม
นมข้นจืด
นะฮะ โอเค
นี่สวยไหม
นะครับ ก็สวยนะครับ FC นี่นะครับ ก็ฝากด้วยเนาะนะฮะ
ใส่เยอะๆ ก็ได้ใส่เยอะๆ จะอร่อย
ใครที่ FC ท่านใดอยากให้ใครได้ดื่มได้ทานนะครับ ก็สามารถสั่งเลยนะครับ กับพี่นุนานะครับนะ นุนาพาไปดู หรือผมก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะเรียนทำนะฮะ FC ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เสร็จสมบูรณ์นะครับ
มอบให้
พร้อมเสิร์ฟนะฮะ
เดี๋ยวหลอดมาให้
โอเคครับ ขอบคุณมากครับผม แล้วก็
หลอดอยู่ในนี้
ครับผมนะฮะ ประมาณนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์กับช่องทัพภู ชาแนลครับ